คาถาหลวงพ่อโอภาสี คาถามงคล สวดแล้วป้องกันภัยอันตราย เทวดาเมตตา ค้าขายร่ำรวย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ